รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคมของกศน.อำเภอเมืองกระบี่ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคมของกศน.อำเภอเมืองกระบี่ดังต่อไปนี้เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2564 นางจุรีรัตน์โพวิจิตรผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกระบี่มอบเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรครูกศน.ประจำปี 2564 แก่นายประจวบเกิดสุขนายธีรยุทธ์พันชนะครูกศน.ตำบลเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่ครูกศน.ที่ทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติงานในพื้นที่มาอย่างยาวนานเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นายเอื้องปูนบ่อม่วงครูกศน.ตำบลคลองประสงค์ และนายไพโรจน์เกิดสุขครูกศน.ตำบลทับปลิกได้รับมอบหมายจากนางจุริรัตน์โพวิจิตรผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกระบี่เข้ารับรางวัลประกวดภาพยนตร์สั้นภายใต้แนวคิดการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขยาเสพติดในสถานศึกษาประเภททีมนักศึกษารุ่นอายุ 16 ปีขึ้นไปที่ได้รับรางวัลชมเชย 2 รางวัลได้แก่กศน.ตำบลคลองประสงค์และกศน.ตำบลทับปลิกณห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นางจุรีรัตน์โพวิจิตรพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์แสงขวัญครูกศน.ตำบลกระบี่น้อยเข้าร่วมโครงการเปิดศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาณศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านเขาตั้งหมู่ที่ 8 ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่เมื่อวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2564 นางสุริรัตน์โพวิจิตรและคณะนิเทศได้ติดตามสนามสอบปลายภาคเพื่อให้กำลังใจแก่นักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1/2564 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอเมืองกระบี่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการสร้างความมั่นคงทางจิตใจเพื่อชีวิตใหม่ตลอดพรรษา 2564 ทำการสวดมนต์พร้อมกันในเวลา 08.45 นาฬิกาก่อนเริ่มการประชุมกศน.เพื่อนเรียนรู้เรื่องเล่าเช้าวันจันทร์เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2564 นางจุรีรัตน์โพวิจิตรพร้อมด้วยนางอุลารัตน์เกตกรครูผู้ช่วยและนายประจวบเกิดสุขครูกศน.ตำบลเขาครามร่วมแสดงความยินดีกับนายกิติวิชัยดิษฐ์เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอำมาตย์พาณิชยกูลเมื่อวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองกระบี่จัดโครงการสัมมนาวิชาการการประเมินเทียบระดับการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1/2564 โดยมีนายสุรชัย จันทร์สถาพรผู้อำนวยการกศน.จังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเปิดและได้รับเกียรติจากนายชัยวุฒิบัวทองนายอำเภอเมืองกระบี่มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาณห้องประชุมชั้น 2สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม บุคลากรกศน.อำเภอเมืองกระบี่ 2564 พร้อมด้วยนักศึกษาเทียบระดับการศึกษาร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองกระบี่จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการประกันคุณภาพทางการศึกษาและจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษาเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 นักศึกษากศน.อำเภอเมืองกระบี่ร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติจัดกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชตัดแต่งกิ่งไม้ในพื้นที่กศน.ตำบลโดยเชิญชวนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 90 คนจำนวนนักศึกษาที่บำรุงรักษา 353 ต้นในพื้นที่ 10 ตำบลของอำเภอเมืองกระบี่เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอเมืองกระบี่ร่วมงานเลี้ยงส่งและแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ของนายมนูญเศรษฐ์แอผู้อำนวยการกศน.อำเภออ่าวลึกย้ายไปเป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอกาบังจังหวัดยะลานางสาวนพณัฐแท่นทองผู้อำนวยการการศึกษากศน.อำเภอเขาพนมย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการศึกษากศน.อำเภอโนนศิลาสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นณห้องประชุมชั้น 2สำนักงานกศน.อำเภอเมืองกระบี่เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอเมืองกระบี่ร่วมรับชมการถ่ายทอดการมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อสร้างความเข้าใจสร้างความรับรู้ให้สถานศึกษาในสำนักงานกศน.และนโยบายอื่นๆที่สำคัญเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองกระบี่จัดโครงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านได้รับเกียรติจากนายสุรชัยจันทร์สถาพรผู้อำนวยการการศึกษากศน.จังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโดยมีนายสันศรีประพันธ์บรรณรักษ์ชำนาญการพิเศษกล่าวรายงานและนางจุริรัตน์โพวิจิตรผู้อำนวยการการศึกษากศน.อำเภอเมืองกระบี่ร่วมพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษามุ่งหวังที่จะพัฒนา ให้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเป็นต้นแบบที่ดีของบุคลากรที่มีนิสัยรักการอ่านในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านพร้อมที่จะสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของคนในชุมชนณห้องสมุดประชาชนจังหวัดกระบี่ทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคมของกศน.อำเภอเมืองกระบี่ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมสวัสดีครับ